ว่า ว่างอยู่ พี่น้องไก่ส่วนนี้ก็ยังจับคือเก่าพี่น้อง ว่าหยังพี่น้องช่องนี้ลงบ่ค่อยได้พี่น้องลงคลิปบ่ค่อยได้ปานใด ลงได้แน่บ่ได้แน่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ สวัสดีย้อนหลังสุผู้สุคนพี่น้อง พ้อกัน ลงคลิปบ่ค่อยได้พี่น้องเปิดช่องใหม่ไว้อดุล Channel พี่น้องฝากกดติดตามให้ให้นำให้เด้อพี่น้องเด้อ ช่องนี้ลงคลิปก็ได้แน่บ่ได้แน่พี่น้องแต่ว่าจักว่าเป็นหยังพี่น้อง ลงคลิปยังได้ ได้บ้างบ่ได้บ้าง วันนี้ก็ไก่ก็ยังเลี้ยงคือเก่าพี่น้องแต่คลิปก็ลงได้ คลิปสั้นลงได้อยู่พี่น้องแต่ว่าคลิปยาวลงลางเทื่อก็บ่ได้ อยู่ในการตรวจสอบอยู่พี่น้อง ได้ก็มาพบมาพ้อกันช่วงนี้ก็สิผมยาวนี่ มีเวลฝนตกดีแฮงพี่น้องช่วงนี้ฝน ยังครึ้มอยู่พี่น้องฝนตกสามมื้อแล้วพี่น้องสามมื้อติดเลย ช่วงนี้ ช่วงนี้ ไก่ก็จับบ่ค่อยได้เด้อพี่น้องเด้อ จับไก่มาลง อันนี้ก็บ่ค่อยได้ปานใดอย่างพี่น้องย้านถูกบล็อกถูกบล็อกมา พี่น้องช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อไก่ก็จับบ่ทันได้ เอาจับไก่ลงคลิปบ่ได้พี่น้อง ก็ลงได้ปล่อยจับ ปล่อยก็ถ่ายได้อยู่พี่น้องแต่ว่าเราเอามาจับถ่ายลงคลิปมันก็ มันถูกบล็อกเทื่อหนึ่งแล้วพี่น้องมีปัญหาถ้าผู้ใดสนช่วงนี้สิแบ่งเด้อพี่น้องเปิดแบ่งไก่หนุ่มเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด ไก่หนุ่มห้าหกเดือนพี่น้องไก่หนุ่มห้าหกเดือนร้อยร้อยนี่ร้อยสองกิโลหกขึ้นพี่น้อง ร้อยดีร้อยสวยพี่น้องสายของเขาเป็นมาหล่อเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นมาหล่อ อันนี้เป็นออกเป็นมาหล่อ ว่าเราประกันแล้วพี่น้องสายนี้เป็นสายมาหล่อเป็นสี เทาทองแล้วก็มีสีสาพี่น้อง เทาทองกับสีสามีอยู่สามตัวพี่น้อง ตัวนี้ไก่หนุ่ม ผู้ใด อยากแบ่งไปพัฒนาแล้วว่า เอาไปปั่นเอาไปหยังพี่น้อง เปิดแบ่งแล้วพี่น้องหนึ่งใบเท่าพี่น้องเพราะช่วงนี้ไก่หลาย ช่วงนี้ไก่หนุ่มหลายพี่น้อง เริ่มใหญ่ขึ้นหลายแล้ว แบ่งกันไป พัฒนาไปหยังพี่น้องช่วงนี้ไก่หนุ่มกำลัง เริ่มหลายพี่น้องรอยกำลังดีรอยกำลังสวยพี่น้อง ช่วงนี้รอยดีรอยสวย กระดูกดีพี่น้อง ตัวนี้เป็นลูก พ่อไก่ตัวใหม่พี่น้องเอาเข้ามา แม่ก็เป็นแม่รักอยู่นี่แหละพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากไปเอาไปพัฒนาแล้วเอาไปทำเนื้อทำตัวเอาพี่น้องไก่หาหกเดือนพี่น้องรับประกันเป็นสายนี่เป็นสายสายมาล่อพี่น้องตามสายเลยพี่น้องเป็นมาล่อเอาส่วนนี้มันเป็นหยังพี่น้องแบ่งเพราะมันไก่หลายอืมไก่หลายเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงบ่ทันดอกมันหลายโพดมันเป็นหยังพี่น้องเลี้ยงเปิดเปิดแบ่งให้พี่น้องเฮาไก่หาหกเดือนพี่น้องไก่มันนี่ลอยลอยลอยดีพี่น้องตัวนี้ชุดนี้สามตัวมีรอยดีร้อยสองหาสองหกขึ้นพี่น้องกระดูกดีโครงสร้างดีพี่น้องตามสายเป็นมาล่อพี่น้องเป็นสายมาล่อไก่หนุ่มพี่น้องวัดดวงตามสายเป็นมาล่อพี่น้องวันนี้เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวให้สิเปิดเปิดกล้องเบิ่งกุ๊ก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 พี่น้องตอนนี้ก็หลายแน่จ้ะหน่อยไก่หนุ่มเริ่มสิออกมาเริ่มหลายแล้วพี่น้องเปิดแบ่งกันไปเลยพี่น้องส่วนนี้ร้อยสวยพี่น้องไก่ส่วนทำไมมันหลายแล้ว <laughs> หมดหมดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้พอไก่พี่น้องพี่น้องนี่พี่น้องซุ่มเท้าทองนี่เท้าทองนี่เท้าทองนี่เป็นลูกพอเป็นสายมาหล่อพี่น้องร้อยดีพี่น้องสุดจับบ่ได้เด้อพี่น้องเห็นจังซี่ได้อยู่วันนี้ร้อยร้อยร้อยดีพี่น้องเนี่ยร้อยสองหกขึ้นมันก็จับมันบ่ได้พี่น้องนี่สีร้อยสวยพี่น้องแล้วมันเนี่ยเปิดแบงปานใดได้พี่น้องเนี่ยช่วงนี้เปิดแบงครับพี่น้องมันไก่มันหลายไก่นมมันเริ่มสิหลายละยังบ่ได้เห็นหยังพี่น้องไก่ตอนนี้หาหกเดือนพี่น้องนี่ตัววายตอนนี้น้องเพิ่นแบ่งไปทางมุกดาหารล่ะแบ่งไปทางมุกดาหารเดี๋ยวอันนี้เอากันพี่น้องไก่มันออกรอกันรอแป๊บ ไก่นมกำลังดื้อพี่น้องไก่นมนมกำลังเริ่มสิดื้อพี่น้องแล้วสิให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหยังถ่ายขังซุ่มทั้งหยังบ่ได้พี่น้องช่วงนี้เอาอันนี้ไปเบิ่งคลิปพอเดี๋ยวค้างไว้อยู่ข้างในนี่พี่น้องบ่ทันให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวเข้าอ่านให้เบิ่งพี่น้องว่าแม่นหยังเพราะว่าไก่สิเริ่มทำเนื้อทำตัวไว้พี่น้องช่วงนี้อ่าหน้าหนาวแล้วเสียไว้รอเช็คอยู่สามตัวพี่น้องขังไว้ในนี่สามตัวขังไว้อายุสิบสิบเดือนแล้วพี่น้องสิรอไว้เช็คน้องเด้อใส่เบิ่งเด้อเนี่ยเนาะจับบ่ได้พี่น้องจับแล้วผิดกฎทันทีเลยให้เบิ่งรอยดีพี่น้องเนี่ยตะวายเนี่ยสายพวกนี้เป็นสายมาล่อเบิดเด้อพี่น้องพวกนี้เป็นมาล่อเบิดพี่น้องพอเป็นมาล่อเบิดรอยดีพี่น้องกระดูกดีกระดูกโครงสร้างดีเป็นเป็นเท่าทองพี่น้องเปิดแบงพี่น้องบ่แม่นหยังดอกมันหลายหลายตัวเขาก็แบ่งแบ่งออกไปเรื่อยๆพี่น้องยังแบ่งไปเรื่อยๆตัวหวายนี่น้องมุกดาหารมันแบ่งไปพี่น้องเพิ่นว่าเป็นหล่อพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นอันนั้นลองกับเตะกับไก่แม่เพิ่นว่าเป็นออกหล่อๆพี่น้องสายหล่อสายเป็นมาหล่อพี่น้องรับประกันพวกนี้เท่าทองที่หวายนี่เป็นมาหล่อพี่น้องหล่อหลอกล่อสิมีเหลี่ยมแหน่จักหน่อยพี่น้องส่วนนี้สิหล่อตัวนี้เป็นพอไก่พี่น้องพอไก่พอไก่หนุ่มพี่น้องอายุสิบสามสิบสี่เดือนพี่น้องสายเลือดเป็นมหานครพี่น้องลูกลูกกำลังเริ่มได้สามสี่เดือนเริ่มหลายแล้วพี่น้องเนี่ยลูกขึ้นแล้วพี่น้องเอามาเติมเอามาเติมสายพี่น้องตัวนี้เอามาเติมสาย เพราะข้างในท้ายบ่ได้พี่น้องมันอันนั้นผิดกฎกุ๊ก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  วันนี้ไว้ช่วงนี้ฝนตกดีครับพี่น้อง ยังพี่น้องข้างในบ่อยากเห็นเพราะว่าเป็นหยัง มันผิดกฎเพิ่นพี่น้องลงบ่ได้ย่านถูกบล็อกอีกย่านลงบ่ได้พี่น้อง ว่าไปเปิดอีกช่องใหม่ไว้นะพี่น้องอดุล Channel พี่น้อง ช่องหนึ่งพอได้ลงคลิปได้ช่องนั้นพี่น้อง ช่องนี้ก็ ช่องอดุล Channel ก็ฝากกดติดตามนั่นเด้อพี่น้องเด้อ เปิดแบงค์คือเก่า นี่พี่น้อง ก็ยังจับบ่ได้ เน็ตก็สะดุดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องคนแดงไปละพี่น้องคู่คู่ตัวนี้ มีอยู่สี่มีอยู่สี่ตัวแดงไป ตัวหนึ่ง ตัวนี้เหลืออยู่สองพี่น้อง ในเบื้องแดงสี่อยู่พี่น้องแต่ว่าจับบ่ได้เด้อ ปล่อยธรรมชาติได้พี่น้อง ตัวนี้กระดูกดีพี่น้องกระดูกโครงสร้างดี ได้อยู่ประมาณสองเจ็ดสองแปดขึ้นพี่น้องไก่ตัวนี้บ่ดีได้หลายกว่านั้นพี่น้อง ตอนนี้ก็สองโลหนึ่งพี่น้อง ไอ้ส่วน นี่ก็ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ไปเพียงเท่านี้กันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ไก่กำลังทะเลาะกันพี่น้อง